เบิ่งมันดอกติดแดงตลอด แกงหน่อไม้กับข้าวสวย เหลือแต่เมื่อวานกินอยู่ สิเฮ็ดคลิปหยังให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปอยู่ง่ายกินง่ายค่ะแม่สอน แนวมัก แกงหน่อ เข้ามาเบิ่งแม่สอน เป็นกำลังใจให้แม่สอนเนาะค่ะ ลงซุมื้อเล่นไปเรื่อยๆความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะว่าทุกวันค่ะ ในช่วงอาทิตย์นี้ แต่มื้ออื่นก็จะบ่มีคลิปแล้วล่ะเพราะว่าเฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดงานมื้อแลงอยู่ง่ายกินง่ายค่ะแม่สอน แนวมัก แกงหน่อน้อยค่ะได้ดูแลพวกเขาเนาะค่ะ ภายภาคหน้าเขาก็สิได้ดูแลเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะอยู่ง่ายกินง่ายค่ะแม่สอน แนวมัก แกงหน่อแกเพิ่นหยุดให้ ห้าหกมื้อค่ะแม่สอนก็ได้พักผ่อนมาบ้านลูกมาดูแลลูก ทำความสะอาดบ้านลูกค่ะ เอาเท่าที่เฮาไหวเนาะค่ะ บ่ได้ ซีเรียส สบายสบาย แนวใด แม่สอนก็ถนัดเฮ็ดอาหาร ส่วนมากก็จะเป็นคลิปอาหารค่ะ ถ้าเฮ็ดบ้างนำ นี่มาบ้านลูกก็มีเวลาว่างค่ะ ไปจับโทรศัพท์หลายหน่อยคลิปก็จะ หลาย บ่ลงค่ะ เพื่อนบ้านซ่องกันบ่ต้องไปเบิ่งมันดอกติดแดงตลอด ผู้เดียว ลูกเขาบ่กินนำ เอามาอุ่นอีกเข้มข้น แซ่บคือเก่าค่ะ เนาะค่ะ ไปซีเรียส สู้ๆไปนำกันเด้อค่ะแม่สอนก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆว่างก็กดไลค์อยู่ง่ายกินง่ายค่ะแม่สอน แนวมักแกงหน่อผู้เดียว ลูกเขาบ่กินนำ เอามาอุ่นอีกเข้มข้น แซ่บคือเก่าค่ะ เข้ามาเบิ่งแม่สอน เป็นกำลังใจให้แม่สอนเนาะค่ะ ลงซุมื้อเล่นไปเรื่อยๆ ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้ บ่ว่างก็บ่ได้เข้าไป น้อยค่ะ แต่ดูแลพวกเขาเนาะค่ะ ภายภาคหน้าเขาก็สิได้ดูแลเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะ ว่างก็ลงบ่ว่างก็บ่ลงค่ะ เพื่อนบ้านซ่องนั่นบ่ต้องไปเบิ่งมันดอกติดแดงตลอด เฮ็ดกับข้าวสู่ลูกกิน อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆใน แซ่บค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเด้อค่ะที่ สิเฮ็ดคลิปหยังให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้กับข้าวสวย เหลือแต่เมื่อวานกินอยู่ นี่อยู่บ้านสบายสบาย คลิปอาหารแบบเร่งรีบ สำเร็จเนาะค่ะ เมื่อใดเฮาเมื่อยเฮาก็พัก เฮามีแฮงเฮาก็สู้ต่อ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันผู้เดียว ลูกเขาบ่กินนำ เอามาอุ่นอีกเข้มข้น แซ่บคือเก่าค่ะ เพิ่นหยุดให้ห้าหกมื้อค่ะแม่สอนก็ได้พักผ่อนมาบ้านลูกมาดูแลลูก ทำความสะอาดบ้านลูกค่ะ สำเร็จเนาะค่ะ เมื่อใดเฮาเมื่อยเฮาก็พัก เฮามีแฮงเฮาก็สู้ต่อ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวัน น้อยค่ะ แต่ดูแลพวกเขาเนาะค่ะ ภายภาคหน้าเขาก็สิได้ดูแลเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะ นี่มาบ้านลูกก็มีเวลาว่างค่ะ ไปจับโทรศัพท์หลายหน่อย คลิปก็จะ หลาย น้อยค่ะ แต่ดูแลพวกเขาเนาะค่ะ ภายภาคหน้าเขาก็สิได้ดูแลเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะ เอาเท่าที่เฮาไหวเนาะค่ะ บ่ได้ซีเรียส สบายสบาย ใส่เห็ดฟางนำ แซ่บค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเด้อค่ะที่ ไม่ได้ยุ่งกับงานก็เงียบเลยค่ะ บ่มีเวลาจับโทรศัพท์เนาะค่ะ ทำงานก็จะทำงาน ให้ บ่ว่างก็บ่ได้เข้าไป แกงหน่อไม้กับ ข้าวสวย เหลือแต่เมื่อวานกินอยู่ ไม่ได้ยุ่งกับงานก็เงียบเลยค่ะ บ่มีเวลาจับโทรศัพท์เนาะค่ะ ทำงานก็จะทำงาน เอาเท่าที่เฮาไหวเนาะค่ะ บ่ได้ซีเรียส สบายสบาย แกงหน่อไม้กับ ข้าวสวย เหลือแต่เมื่อวานกินอยู่ ใส่เห็ดฟางนำ แนวใด แม่สอนก็ถนัดเฮ็ดอาหาร ส่วนมากก็จะเป็นคลิปอาหารค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านสบายสบาย น้อยค่ะ ได้ดูแลพวกเขาเนาะค่ะ ภายภาคหน้าเขาก็สิได้ดูแลเฮาเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปค่ะให้ บ่ว่างก็บ่ได้เข้าไป กว่าทุกวันค่ะ ในช่วงอาทิตย์นี้ แต่มื้ออื่นก็จะบ่มีคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดงานมื้อแลง ว่างก็ลงบ่ว่างก็เนาะค่ะ อย่าไปซีเรียส สู้ๆไปนำกันเด้อค่ะ แม่สอนก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ว่างก็กดไลค์ค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แนวใด แม่สอนก็ถนัดเฮ็ดอาหาร ส่วนมากก็จะเป็นคลิปอาหารค่ะ ที่ทำงานอ่อนเพิ่นหยุด หยุดกินเจค่ะ แม่สอนก็เลยมา บ้านลูก ค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ม่วนๆไปค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ สักมื้อหนึ่ง มันต้อง แซ่บค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเด้อค่ะที่ ว่าทุก